เยอะมากเลย แม่จิดาภาสวัสดีค่ะจากหมาแมว AG 299ส่งติ๊กเกอร์รัวๆนะคะ พี่ภาคก็ทานอะไรครับ อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดภูแลนะคะ ทานด้วยกันค่ะ คุณภาค ทานด้วยกัน สับปะรดนะคะ หวานๆกรอบๆ ชื่นใจ นางอำก็ AG 299นะคะ พี่จิก็ทักทาย พี่จิบอกว่าแก้2รอบก็ยังผิดอีกค่ะ ยายนาว แป้นพิมพ์อ่านมั่วๆ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูอ่านให้ถูกเอง พี่ภาคก็ถึงแม้ผมจะไม่ใช่เจ้านาย ถึงแม้ผมจะไม่ใช่เจ้าคุณ แต่ผมก็อยากให้คุณมาเป็นเจ้าสาว <laughs> ขอบคุณค่ะคุณภาคสำหรับคำกลอนนะคะ คำกลอนดีๆนะคะ พี่ภาค ทักทายสวัสดีค่ะพี่กิตนะคะ ลุ้นๆอยู่ว่า ท้ายๆลมจะมาอีกหรือเปล่า สงสัยจะไม่มาแล้วเนาะเหลือ6เอง พี่ภาคสวัสดีค่ะพี่กิต AG 299ก็หัวใจไม่ใช่หัวใจ ร้องเพลงนะคะ บอกให้ร้องเพลงไม่ยอมร้องเพลง <laughs> อยากให้ร้องเพลงอีกอยากฟังร้องเพลง ร้องบ่อยๆจะได้ร้องเก่งๆเนาะ ร้องบ่อยๆ เป็นการฝึกไปด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ6ล้านดวงใจ26ล้านเลิฟ AG 299โอ้เยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าเกิด1ถึง1ตั้งแต่1ถึง299 เยอะมากๆเลย ขอบคุณนะคะพี่ภาคถึงแม้ว่าพัดลมจะสายหน้า แต่ผมก็ไม่เคยสายหน้าให้คุณนะนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ภาค โอ้700 AG 700 AG 700ทำไมไม่007 <laughs> จะได้เป็นอะไรนะ เจมส์บอนด์007จะได้เป็น007ไปเลยนะคะ เจมส์บอนด์ พี่ภาคก็เมื่อเช้านี้แดดแรง มันก็แค่แยงตา แต่ถ้าเธอมองมา มันก็แยงใจนะคะ โอ้ นักสำนวนเจ้าบทเจ้ากลอนนะคะ <laughs> น้องแบงค์น้องแบงค์สู้เขาไหมคะน้องแบงค์ สู้พี่ภาคไหมเนี่ยน้องแบงค์ก็แต่งกลอนเก่งนะน้องแบงค์น่ะ ไปหรือยังคะน้องแบงค์ <laughs> สงสัยหลวงตาเรียกน้องแบงค์ไปแล้วแหละ AG7 ก็AG7 AG 700นะคะ AG 700ก็มองมองมอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ3 ล้านดวงใจ26 ล้าน love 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 วันนี้จะได้30 10 10 10ไหมคะวันนี้ <laughs> อีก4 love นะคะอีก4 love ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณ AG 700ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจ ว้าว27แล้วอีก3อีก3 <laughs> อีก3 ล้านดวงใจอีก3 ล้าน love ขอบคุณนะคะ27 ล้านดวงใจ ขอโทษขอโทษค่ะมือไปกดโดนปุ่ม มือไปกดโดนปุ่มไปเรื่อยเลยเมื่อกี้นี่ตกใจหมดเลย มือซนนะคะมือซน จะไปกดอะไรนะแชร์ จะไปกดแชร์ <laughs> เอาข้อความหาย ข้อความหาย ข้อความค้าง ว่าจะกดไฮไลท์แต่ยังเหลือเยอะเลยเนาะ ไฮไลท์เยอะเลยยังปล่อยไม่หมดเลย เอ๊ะหรือว่ากดไว้